ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
นี่ไงคะ โอ้โห เป็นเดี๋ยวเราจะได้ดูกันแล้วนะคะ เดินบนสะพานกุ้งค่ะ ถึงแล้ว อะไรอ่ะ
กุญแจรถ
อ๋อ ขับเอง ใช่ แกต้องขับเอง มาถึงกันแล้วนะคะ เปิดไลน์เปิดไลน์เปิดไลน์ ดูดีเป็นเกษตรกรปะ
เตรียมเข้าเตรียมเข้าเลย
ครับทานข้าวโอ้ยน่ารัก โอ้โห โอ้โห เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ
ไข่มดแดง
ก็พออร่อยไหมคะ ได้ดูดปูไหมคะ
แป๊บหนึ่งไม่แก้วหมา แก้วลูกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอเอาให้นะ
โอ้โห แก้ว แก้วหนู แก้วหนู อ๋อ นี่นะคะ ชั่วโมงโชว์ปลาค่ะ ชั่วโมงโชว์ปลา ที่บ้านดิฉันมีปลาด้วยนะคะ
ไม่มาเขาบอกไม่มาตรงนี้มาแล้ว
พ่อโชว์ให้อาหารปลาค่ะเมื่อกี้
อุ้ยกระโดดสูงกระโดดสูงมาก
อันนี้เหมือนโลมา ปลาที่นี่เหมือนโลมาค่ะ ปลาที่นี่เหมือนโลมานะคะ คะลงไปว่ายไหมคะ เอาสักหน่อยไหมคะ ลงไปว่ายหน่อยเถอะค่ะ ว่ายน้ำกับปลามังกร เอาไหมคะ
อยากเห็นปลากินเปลือกกุ้งเราไม่เห็นปลากินอาหาร
ก็เมื่อกี้พ่อโชว์แล้วไงเดี๋ยวพ่อโยนผิดที่ไง อันนี้โมเดลจอยไหมคะ จอยไหมไม่จอย โมเดลก็ยังไม่จอย โมเดลบอกยังไม่จอย
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ